สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮม
โฮมรูม
โฮมรูม
รูมห้อง
ห้องส่ง
ห้องส่งความ
ส่งความสุข
ความสุขสู่บ้าน
สุขสู่บ้านคุณครับ
สู่บ้านคุณค่ะ
และทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับห้องอาหารของเราก็จะส่งความสุขพร้อมความอร่อยถึงหน้าจอที่บ้านคุณผู้ชมเลยครับ
ใช่แล้ว
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะอยู่ในช่วงเทศกาลของการกินเจซึ่งเป็นครั้งที่2ในรอบปีนี้
ค่ะ
ครับผม
ถือว่าเป็นปีที่พิเศษมากๆและเราก็โชคดีมากๆที่ได้อยู่ในปีนี้นะคะเพราะว่า182 ปีจะมี1ทีค่ะที่
โอ้โ
อืม
จะมีการกินเจ2
ห
ถูกต้องค่ะ
รอบวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะคนพิเศษคุณจิตตาก่อนนันทเกียรติจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการกินเจ2ครั้งในรอบปีนี้ด้วยกันค่ะ
อืม ครับ ครับผมแล้วก็ยังมีเมนูอาหารเจครับวันนี้ผมจะทำขนมจีนน้ำยาเจครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยนะครับ
อืม
แน่นอนค่ะ
นี่
โอ้
ติดตามสุดเด็ดให้ได้
ใช่
ครับผม
ในวันนี้กันด้วยนะคะ
แล้วค่ะเรียกว่าใครทานเจนี่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดพูดถึง
ใช่เลยครับ
ค่ะ
เรื่องทานเจนะคะจริงๆต้องบอกว่ารอบตัวโบลิ่งมีคนบ่นเหมือนกันนะบอกว่าทานเจรอบแรกเนี่ยค่ะของกินง่ายหน่อย
ครับ
ค่ะ
แต่รอบหลังนี่จะรู้สึกแบบเริ่มหายากเหมือนคนไม่ค่อยทานกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะหันไปหาผลไม้
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
มากขึ้นวันนี้ค่ะโบลิ่งก็เลยนำผลไม้ที่สมควรปลูกมากๆมาฝากกัน
อืมครับ
ค่ะ
สมควรปลูกเลยนะ
มี5 ชนิดสมควรกับการปลูกมาก
โอ
ค้รับ
ค่ะมีอะไรมาดูกันเลยชนิดแรกเลยนะคะอันนี้เป็นลำไยค่ะแต่มันไม่ใช่ลำไยธรรมดาค่ะพี่บุ๊กพี่โน้ตดูเข้าไปที่เมล็ดสิคะ
ค่ะ ค่ะ เม็ด
เป็นยัง
นั่นเม็ด
เล็ก
ไงคะ
เหรอครับ
มาก
ใช่เม็ด
เฮ้ยทำไมมันเล็กขนาดนั้นน่ะเหมือนลูกเกดเลยจิดจุดเดียว
มันเล็กมากเลยค่ะเพราะว่าอันนี้คือลำไยพันธุ์จัมโบ้ที่จัมโบ้เนี่ยคือผลจัมโบ้แต่ว่าตัว
ค่ะ
อ๋อ
เม็ดเนี่ยนะคะเป็นเม็ดที่ลีบเกือบจะ 100%คือแบบแทบ
ครับ
อืม
จะบางไปเลยอะ่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบชอบทานลำไยแต่ขี้เกียจแบบแยกเม็ดรู้สึกเม็ดมันน่ารำคาญอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมาก
อ่า
จะได้เนื้อเยอะหวานฉ่ำขึ้น
นะคะ ใช่เนื้อ
ใช่เลยครับ
อีกเยอะด้วยนะคะ
อร่อยด้วยที่สำคัญแล้วก็เหมาะกับการบริโภคสดมากๆอันนี้เกษตรกรก็แนะนำให้ปลูกเลยนะ
อืม ผมเนี่ยแหละครับชอบ
ค่ะ
คะ ถัดมาอย่างที่สองชอบทานอะไรกันคะพี่บุ๊กก่อน
อ่า ฝรั่ง
มีมา
ฝรั่งวิตามินซีสูงดี
ฝรั่งโบ
อืม
อืม
ลิ่งมีมาฝากเหมือนกัน
ค่ะ
อืมบัก
แต่ไม่ใช่ฝรั่งธรรมดามันคือฝรั่งพันธุ์พิจิตรหนึ่งค่ะ
ครับผม
โอ้พิจิตรหนึ่งดียังไงคะ
พิจิตรหนึ่ง
มันดียังไงพี่บุ๊กเห็นลูกขนาดนี้อาจจะนึกไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหนแต่ผลนี้นะคะมีน้ำหนักถึง1กิโลกรัม
ใช่ใช่
โอ้โห1 กิโลลูกหนึ่ง1โล
โอ้โหย
ใช่ลูกหนึ่ง1โลคือใหญ่มากเนื้อก็จะ
ค่ะ
โอ้โห
แน่นมากคือต้องบอกเลยว่า
อืม
ถ้าเกิดปลูกดีๆเนี่ย1กิโลตอน1ผลเนี่ยได้แน่นอนนะคะคือข้อดีของเขาคือจะมีผิวขาวนวลเนื้อละเอียดมากแล้ว
ค่ะ
อ
ก็เนื้อจะไม่แข็ง
ืม
ค่ะ
เมล็ดเนี่ยก็จะน้อยกว่าฝรั่งทั่วไปที่
ครับ
อืม
สำคัญคือรสชาติจะหวานมากอร่อยมากอันนี้
ฟังแล้วหิวเลยครับ
หวานนุ่มฟู
หวานนุ่มชอบ
ใช่ครับ
สุดยอด
ฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่น
ชอบครับเอ้ยไม่ใช่ครับผลไม้สิ
อ่
อ๋
แหม
าค่
อ
ก็เคิร์ฟไปนะ
ะ
เดี๋ยวมีอีกชาติหนึ่งมาฝากกันเดี๋ยวรอไว้ตอนหลังนะคะ
มีอีกเหรอครับผมอ่ะครับ
ค่ะ
มาดูอย่างที่3ก่อนนะคะเป็นชมพู่อันนี้โบลิ่งชอบมากส่วนตัวคนเป็นคนชอบทานชมพู่
อืมโอ้โหสีสดมากเลยค่ะ
แต่ว่าชมพู่นี้ค่ะชื่อว่าชมพู่พันธุ์สตรอเบอรี่
อือหือทำไมถึงสตรอเบอรี่คะ
โอ้สีเหมือนสตรอเบอรี่เลยครับ
หลายคนบอกรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ไหมจริงๆไม่เหมือนนะคะแต่ว่าที่เขาตั้งชื่อพันธุ์ว่าชมพู่พันธุ์สตรอเบอรี่เนี่ยเพราะว่าสีเขาเนี่ยมันแดงเหมือนสตรอเบอรี่เลยก็จะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะแล้วก็รสชาติจะหวานกรอบแล้วก็อร่อยมากเนื้อก็จะฟูค่ะละเอียดมากเพราะฉะนั้นเวลาแบบกัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่แข็งไม่เจ็บ
ค่ะ
ครับ
ฟัน
อืมค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆแล้วก็อาจจะชอบทาน
ครับอืม
ค่ะ
ชมพู่อันนี้ก็จะดีกับฟันของเขามากกว่าคือไม่เจ็บมากนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดปลูกแล้วเนี่ยผลจะดกมาก
ค่ะ
ส่วนลูกหนึ่งเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ250กรัมเลย
อืม
โอ้ก็ถือว่าผลใหญ่มาก
โอ้โห สี่ลูกโล
ผลใหญ่ค่ะผลใหญ่
ค่ะ
สี่
ค่ะ
4ลูกโล
ลูกโล อือหือ
อืม
น่าทานมาก
ครับ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ อันนี้ผลไม้คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย
มะม่วงทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ
นั่น เขาวัดได้เท่าไหร่นั่นน่ะกี่นิ้ว
มะม่วง
มะม่วงหรือ
นะโอ้โห
มะม่วงยักษ์มะม่วงพี่โน้ตมะม่วงเลยค่ะอันนี้คือมะม่วงที่มีชื่อว่าพันงาช้างแดงนะคะ
มะละกอ ค่ะ
อ
แค่ฟัง
ืม
อ๋อ
ชื่อก็รู้แล้วว่า
งา
อ่าฮะ
ต้องยาวแล้วก็ต้องใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
มากคือมันงาช้างอ่ะ
ๆค่ะ
แล้วมันเป็นของไทยแน่นอน
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับผม
มะม่วงพันธุ์นี้นะคะถ้าเกิดวัดความยาวแล้วเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ25เซนติเมตรนะคะส่วนน้ำหนัก้ต่อ1ผลนะพี่บุ๊กพี่โน้ต
โอ
1.5 กิโลกรัมถึง2กิโลกรัม
อื
โอ้โหก็
ม ใหญ่
หนัก
25 เซนติเมตร
มากแล้วก็หนักมาก
มาก หนักมาก
ฮะ
ใหญ่ยาวหนัก
ลูกละ 2 โลอ่ะ
ค่ะก็ถือว่าได้เนื้อไปเยอะๆเต็มๆเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะส่วนรสชาติเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสุกเนี่ยคือจะหวานจะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หอมแล้วก็เนื้อจะหนามากส่วนเมล็ดเนี่ยเห็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้
โอ้โห
ค่ะ
เม็ดไม่ใหญ่นะคะเมล็ดบางมากค่ะเพียงแค่
อืม ค่ะ
อืม
1เซนติเมตรเท่านั้น
โอ้โห1 เซน
ก็ 1เซน
ต่อ 1.5 ถึง
อืม
2 กิโลกรัม
อืม
น่าทานมาก
อยากทานนึกถึงข้าวเหนียวร้อนๆนะคะปอกมะม่วงสุกๆโอ้โห
อ่า น้ำกะทิหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
น่าทานจริงๆสุดท้ายค่ะเป็นมะม่วงเหมือนกันแต่ว่านี่เอาใจพี่บุ๊ก
ค่ะ
เป็นมะม่วงไต้หวัน
ครับอะไรครับผม
อ๋อ
ทีหนึ่ง
ไต้หวันอีกแล้วเหรอครับ
ไต้หวันคือเมื่อกี้อะไรนะญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งไปแล้วไต้หวันด้วย
เมื่อกี้ฝรั่งแล้วญี่ปุ่นแล้วใช่อันนี้ไต้หวันด้วย
ไต้หวันเป็นยังไงโอ้โหดำอย่างนี้เลย
เออ
อันนี้เป็นชื่อว่ามะม่วงลูกผสมไต้หวันที่1นะคะก็คือ
ค่ะ
ครับ
ผลจะมีขนาดใหญ่เหมือนกันน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับงาช้างแดงเลย
อืม ค่ะ
ก็คืออยู่ที่กิโลครึ่งถึง2กิโลกรัมนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าที่ต่างคือลักษณะของสีเนี่ยจะเป็นสีม่วงแต่ว่าเห็นข้างนอกสีอาจจะดูคล้ำๆไม่น่าทานแต่ว่า
อ๋อสีม่วง
ครับ
พันธุ์นี้เนี่ยพอสุกมากๆแล้วปอกไปเนี่ยเนื้อข้างในนะคะอร่อยมากก็คือจะสีเหลือง
ค่ะ
อ
จะแบบ
อืมื
ม
ละเอียดเนื้อนุ่มที่สำคัญคือไม่มีเสี้ยนทานไปแล้วแบบมันนุ่มลิ้น
อ๋อ โอ้จริงเพราะว่ามะม่วงบางชนิดนะ
ใช่ค่ะ
ครับมัน
ยิ่งใกล้เม็ดมากๆ
ใช่
ใช
เสี้ยนจะเยอะ
ใช่
่
มากเลยค่ะ
ถูกต้องอันนี้ไม่มีแน่นอนเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นใครที่แบบชอบทานมะม่วงสุกที่
ครับผม
ค่ะ
แบบนุ่มๆอ่ะ
ฮะ
เนื้อแบบละเอียดละเอียดโบลิ่งว่าพันธุ์นี้เหมาะมากอันนี้ก็เป็น5สาย
ค่ะ
โอ้
พันธุ์นะคะของผลไม้5ชนิดที่นำมาฝากกันในวันนี้
ค่ะ
ก็เกษตรกรคนไหนที่กำลังมองหาลู่ทางจะทำยังไงปลูกอะไรดีจะ
ครับ
ค่ะ
รวยน่าสนใจมากกับทั้ง5สายพันธุ์นี้ส่วนใครอยากจะปลูกในบ้านก็ลองดูได้เช่น
ใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
เดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยถามคุณผู้ชมค่ะว่านอกจากผลไม้ทั้ง5สายพันธุ์ที่โบลิ่งนำมาฝากในวันนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอยากปลูกผลไม้ชนิดไหนเอาไว้ในบ้านอีกบ้างนี่ก็ร่วมแบ่งปันกันได้นะคะผ่านทาง
อืม
ค่ะ
แฟนเพจรายการโฮมรูมเลยค่ะถามพี่บุ๊กพี่โน้ต
ครับ
อยากปลูกอะไรกันคะ
อยากปลูก
มะยมมะยมผมปลูกมะยม
มะยมทำไมถึงมะยมคะ
จริงเหรอทำไมอ่ะมันเปรี้ยวนะ
มันมีความเชื่อว่าแบบว่าคนจะนิยมชมชอบเราไง
อ๋
อ๋อเด็กๆ
นะ
อ
จำได้มะยมมันจะลูกไม่สูงมากอยู่บ้านก็ปีนเก็บเม็ดเอา
ค่ะ
ครับ
ได้
ไม่อยากปลูกมะยมอ่ะ
อยากปลูกอะไรคะ
อยากปลูกอะไรครับ
เพราะถ้าเกิดว่าซนเนี่ยจะถูกเอามะยม
โบลิ่ง
อ๋อกลางมะยม
มาตี
แสดงว่าเด็กๆสนมากนะคะ
มาตี
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นประสบการณ์ความหลัง
ครับ
พี่โนตล่ะคะ
ตอนนี้อยากปลูกกล้วยค่ะเพราะรู้สึกว่าทุกวันนี้กินกล้วยทุกวัน
อืม อืมอืม
แล้วก็กล้วยเป็นยาด้วยอ่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นได้หลายอย่างเลยแล้วก็อยู่ในเมนูไทยหลายๆ
ครับ
ใช
อย่างด้วยนะ
่
โอ้โห
คะกล้วยดิบก็ดีกล้วยสุกก็ดีมีสรรพคุณทางยาหลาก
อืม
ใช่
หลายอย่างลูกนดเองก็กิน
ครับ
วัน
โบลิ่ง
ทั้ง
ละลูกเหมือนกัน
ว่ากล้วยก็ดีนะ
ทั้งต้นทั้งใบนะใช้
ใช
ค่ะ
ประโยชน์ได้หมดต้นก็
่
คนแก่กินดีเด็กๆกินดี
มาแกงได้ครับ
บ้านโบลิ่งก็ปลูก
ทุกเพศทุกวัย
อืม
ต้นกล้วยคุณย่าปลูก
ค่ะ
ครับอืม
โอ้ยแต่เวลาโค่นทีเนี่ย <laughs> น้ำตาจะไหลแต่ว่าอร่อยดีค่ะถ้าเกิดใคร
<laughs>
อร่อยครับ
ทานกล้วยก็แนะนำกล้วยน้ำว้า
อ่
อ่
น่าจะได้ลดความ
าใช
า
อ้วนได้
ครับ
่
ด้วย
มีประโยชน์ด้วยครับผมอ่ะ
ใช่หัวปีก็ยังอร่อยเลยอ่ะอย่างคุณแม่ให้นมลูกทานหัวปีก็ดีได้ด้วยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ประโยชน์เยอะมากผลไม้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่ง SMS เข้ามานะครับผมเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำอาหารให้อร่อยหรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผล
ค่ะ อืม